ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆครับผมโอ้โหร้อนๆเลย โอ้ ใช้ซึ่งนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นปลาดุกปลาเกลือครับฝีมือป้านีนะครับอ่า ทำแล้ว เหลือจากลูกค้าก็ลองเอามาทอดอ่า ซีมเบิ่งนะครับว่ามันจะแซ่บสมคำล่ำลือบ่ครับนะครับ หั่นเสร็จแล้วเราก็ ใส่กระทะลงไปนะครับให้มันโงยตุ๊บลงไปในกระทะเช่นเคยครับผมขนาดใส่ก็ระวังนะครับระวังมันจะฟงใส่ตาครับผมต้องค่อยๆใส่นะครับ
สามห้าตัว
นี่ครับ ทอดปลาดุกก็ต้องระวังด้วยนะครับพอลงไปสักพัก
มีสูตรไว้นานไม่ดี
อ่าถ้าโดนน้ำมันโดนหนังเขาก็จะแตกโป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะนะครับต้องระวังด้วยเดี๋ยวมันจะฟงใส่ตาครับตาสีบอดเอานะครับ
ผลิต ฮะ
เริ่มเหลืองแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดครับผมปลาดุกทอดครับปลาเกลือปลาดุกที่ปนีทำขายนะครับ
โอนเด้
นี่ครับสีสันครับผมโอ้โหสวยงามครับผม รอดูตอนทอดเสร็จแล้วนะครับวันนี้ กับข้าวลุงแอ๊กนะครับโอ้โหน่ากินมากๆครับผม อ้าวพี่น้องทอดเสร็จแล้วครับผมสีสันก็จะประมาณนี้นะครับปลาเกลือปลาดุกฝีมือป้านีครับผม สวยงามครับผมหอมอุ่ยหุยเช่นเคยครับ รับรองนะครับข้าวเหนียวจ้ำหรือตำส้มตำซักคกรับรองว่ารสชาติเจ้มจนเช่นเคยครับ หนังกรอบโบ๊ะกรอบโบ๊ะครับผมโอ้โห น่าทานมากๆครับผม อืมกับข้าววันนี้น่ากินทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับมีปลาดุก ทอดนะครับปลาเกลือก็ต้องมีส้มตำครับผมตอนนี้ปานีกำลังตำส้มตำนะครับ แซ่บบ่วันนี้
แซ่บจ้า
ปาติโท ลำขนาด
แล้วก็ซิมเบิง
เสร็จแล้วครับผมเราก็ตักลงจานให้มันโงยตุ๊บลงไปในจานเช่นเคยนะครับป้าติโทพี่น้องเป็นแต่แซ่บขนาดครับผม ตำบักหุ่งฝีมือป้านีนะครับ ดูเสียงขูดโคกครับผมปาติโทจะไปให้เหลือสักชิ้นเลยไงเนี่ย
เสียดาย
สวยงามน่ากินครับผม เสร็จแล้วครับผมเราก็ใส่นี่ครับหอยดองครับตัวใหญ่ๆสดๆแดงละเลือดละเลือดนะครับปาดหอยอย่างพี่น้องเอ้ยตาสะอ่อนเนี่ย ตัวใหญ่มากครับผม ปาติโท น้ำลายไหลรับรองว่ารสชาติเจ้มจนเช่นเคยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมวันนี้กับข้าวลุงเอ็กพาแซ่บนะครับเป็นปลาดุกทอดครับผมปลาดุกปลาเกลือฝีมือป้านีนะครับสีสันน่าทานมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้านะครับ อ่านี่ก็หม่ำขี้ปลาครับผมหม่ำไข่ปลาครับผมอ่ามีเยอะนะครับแต่ว่าตักมากิน ทีละหน่อยครับผมเพราะกลัวใครแย่งกินครับมันจะเบิดครับผม นี่ก็เป็นผัดเห็ดครับผมมีผักสดนะครับเนาะ นี่ครับส้มตำหอยดองครับผมฝีมือป้านีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดนะครับเหลือจากส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับผมก็ลองทอด ชิมดูว่ามันจะแซ่บสมคำล่ำลือไหมนะครับ ก็จะมีข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆครับผมมากินข้าวน้ำลุงเอ็กพาแซ่บเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ด้วยนะครับขอบพระคุณ ทุกการติดตามรับชมและขอบพระคุณทุกกำลังใจครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ